ปีที่แล้ว ที่ประเทศญี่ปุ่น ได้เกิด ภัยพิบัติอันร้ายแรง ประชาประชาประชากรล้มตายบ้านเมืองนั้นได้พังพินาศวอดวายจนเจ้าเมืองได้ออกกฎว่า พอ อายุพอพ่อแม่อายุเจ็ดสิบให้เอาพ่อแม่ขึ้นไปปล่อยไว้บนเขานี่คือเรื่องจริงนะของประเทศญี่ปุ่น พอพ่อแม่อายุเจ็ดสิบให้เอาไปไว้บนเขาเพื่อลดจำนวนประชากร เพราะอะไรเพราะว่าเจ็ดสิบก็อยู่ได้อีกไม่นานเดี๋ยวก็ต้องตายไม่เป็นอะไร ผู้ชายคนนี้ ก็ได้คิดอยู่ในใจว่าอย่าให้ถึงอย่าให้ถึงอย่าให้พ่อแม่ถึงอายุเจ็ดสิบเพราะไม่อยากให้พ่อแม่จะต้องเอาแม่ตัวเองนั้นไปปล่อยจนวันหนึ่งวันเวลาผ่านไป จนแม่ตัวเองนั้นอายุเจ็ดสิบ ผู้ชายคนนี้ ก็ได้ ก็ได้ทำหน้าที่พาแม่ขึ้นไปโดยไม่เต็มใจเพราะไม่อยากให้แม่ไป แม่ก็ไม่อยากไป แต่ต้องไปเพราะว่าถ้าขัดคำสั่งก็คือจะต้องโดนประหาร ฉะนั้นเวลาที่ลูกอ่ะเอาแม่ขึ้นหลังแล้วเดินขึ้นเขาอ่ะแม่ก็คอยเด็ดกิ่งไม้ข้างทางไว้ตลอดไว้ตลอดเพราะแม่เป็นห่วงว่าถ้าลูกจะกลับมาเดี๋ยวลูกจะหลง ขนาดเอาแม่ขึ้นไปปล่อยอ่ะความห่วงของแม่ความรักของแม่ยังไม่หยุดที่จะคิดถึงลูกเลย ผู้น้อยได้ได้ฟังเรื่องนี้ผู้น้อยทุกครั้งที่ผู้น้อยพูดน้ำตาจะไหลตลอดว่า โหความรักของแม่นี่ไม่รู้จะเอาอะไรนั้น มาพูดไม่รู้จะเอาอะไรนั้นมาเปรียบเปย บุญคุณที่ ห่วงใยอย่างไม่สิ้นสุด ความรักความห่วงใยของพ่อแม่ไม่เคยมีขอบเขต แม้ลูกจะหน้าตา อัปลักษณ์ลูกก็ยังคือแก้วตาดวงใจของแม่เสมอ แม้วันนี้เราจะมีลูกที่พิการ แต่ลูกก็ยังน่ารักในสายตาพ่อแม่เสมอ เวลาเรามีคู่ครอง แม่ก็คอยเป็นห่วงเรา กลัวเราจะไปเจอครอบครัวไม่ดีกลัวเรานั้น จะไปมีสามีที่ไม่ดีเป็นห่วงเราทุกอย่าง เวลาเราคบเพื่อนแม่ก็คอยเตือนให้คบเพื่อนดีๆพอเราพอพ่อแม่เห็นว่าเราคบเพื่อนไม่ดีพ่อแม่ก็คอยบอกคอยกล่าวว่าอยากให้เราคบเพื่อนที่ดีกลัวจะพาเราไปในทางที่มันไม่ดี พ่อแม่นั้น ห่วงใยของเราไม่เคยสิ้นสุดเลย เมื่อเราทำผิด แม่ให้อภัยเราเสมอ เวลาเราป่วยพ่อแม่ก็คอยดูแลเราขนาดขนาดผู้น้อย ขนาดผู้น้อยไม่สบายขนาดผู้น้อยโตจนมีลูกมีครอบครัวพ่อแม่ก็ไม่เคยเลยที่จะหยุดห่วงผู้น้อยผู้น้อยมีโรคประจำตัวก็คือเบาหวานเวลาที่ผู้น้อยอยู่กับแม่เวลาผู้น้อยจะกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวจะต้องตัดน้ำตาล แม่จะบอกผู้น้อยตลอดว่าจะกินทำไมเยอะเป็นเบาหวานอยู่ผู้น้อยจะกินเป๊ปซี่แม่ก็จะคอยบอกว่าจะกินทำไมไม่รักตัวเอง แม่คอยเป็นห่วงเราตลอดแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆแม่ใส่ใจทุกรายละเอียดของลูก ผู้น้อยจะเล่าอะไรให้ฟังเมื่อสองสามปีที่แล้วเรา เราเจอกับโรคระบาดโควิดใช่ไหมคะ แม่ผู้น้อยอ่ะ ติดโควิด ใน ใน ในในตอนที่มันระบาดหนักสุดๆแล้วแม่ผู้น้อยก็เป็นโรคประจำตัวก็คือเป็นหอบเป็นภูมิแพ้ แล้วผู้น้อยก็คือหนึ่งคนที่จะต้องพาแม่ไปหาหมอต้องเสียสละตัวเองพาแม่ไปหาหมอเพราะทุกๆคนทุกๆคนน่ะเขาก็ส่งกำลังใจมาแต่ว่าเราต้องเสียสละเพราะเราอยู่ใกล้ ผู้น้อยก็ประคองแม่ จับประคองแม่จูงแม่จะไปหาหมอแม่สะบัดมือออกบอกว่าไม่ต้องจับเดี๋ยวติด ผู้น้อยบอกว่าไม่เป็นไรติดก็ไม่เป็นไร แล้วแม่ผู้น้อยติดโควิดจะต้องไปกักตัวที่โรงพยาบาล ผู้น้อยได้แต่นั่งร้องไห้อยู่ในรถกับหลานๆพาแม่ไปส่งตัวกักตัวแม่ได้นั่งรถเข็นแล้วแม่ก็โบกมือ ว้ายยิ่งร้องไห้อีกวันหนึ่งคือวันแม่ แห่งชาติผู้น้อยพาแม่ไปส่งวันที่สิบเอ็ดสิงหาแม่โบกมือบอกไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องเป็นห่วง แม่ทำเข้มแข็งไม่ให้เราอ่ะเป็นห่วงเขา เพราะเขารู้ว่าเราร้องไห้เพราะเป็นห่วงเขาเราได้แต่ยืนนั่งอยู่ในรถออกไปก็ไม่ได้มีนางพยาบาลมาเข็นไปเพราะช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่วิกฤตมันไม่สามารถที่จะ อยู่ใกล้กันได้เลย มีวันหนึ่ง ตอนนั้นผู้น้อยอยู่ดำเนินสะดวก ผู้น้อยได้วิ่งลงบันไดมา แล้วได้รีบจนทำให้ตัวเองมันล้มหัวฟาด หัวแตกผู้น้อยก็ เย็บห้าเข็มผู้น้อยขับรถไปเองไปโรงพยาบาลดำเนิน ผู้น้อยก็ ไปรักษาเย็บไปห้าเข็มผู้น้อยก็รีบโทรบอกแม่ว่าแม่หนูอยู่โรงพยาบาลนะแม่ถามว่าเป็นอะไรบอกว่าหัวแตกเชื่อไหมว่าภายในไม่กี่ชั่วโมงแม่ผู้น้อยขับรถตู้มาเองเลยพาหลานมา มาดูผู้น้อยว่าผู้น้อยเป็นยังไงบ้าง แล้วแม่ก็บอกกับผู้น้อยว่า เดี๋ยวเย็นเนี้ย เองไปหาหมออีกนะไปสแกนสมองด้วยเพื่อมันจะเป็นอะไรมากเราลองดูสิคะว่าความห่วงใยของพ่อแม่มันไม่เคยมีสิ้นสุดเลย เชื่อไหมว่าเมื่อก่อนผู้น้อยไม่เคยเป็นห่วงแม่เลยผู้น้อยถึงบอกว่าผู้น้อยไม่รู้ว่าความกตัญญูมันคืออะไรเมื่อก่อนผู้น้อยจะกิน จะไปไหนผู้น้อยนึกถึงแต่ลูกนึกถึงแต่สามี ผู้น้อยไม่เคยอยากเอาแม่ไปด้วยเลย เพราะผู้น้อยรำคาญเหมือนที่ผู้น้อยเคยบอกแต่เชื่อไหมว่าตั้งแต่ผู้น้อยได้มาศึกษาธรรม มันทำให้ผู้น้อยนั้นได้เปลี่ยนความคิด ตรงนั้นไป มันทำให้รู้ผู้น้อยรู้สึกว่าตอนเนี้ย เวลาเรากินอะไรดีๆคนแรกที่เรานึกถึงมันไม่ใช่สามีมันไม่ใช่ลูกแต่มันคือแม่ เวลาเราไปเที่ยวไหน คนที่เราอยากจะพาไปด้วยก็คือแม่ พยายามทำทุกอย่างไม่ให้แม่นั้นได้หนักใจ พยายามทำทุกอย่างให้แม่นั้นสบายใจ พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะเราคิดว่า แม่เหลือเวลาอีกไม่เยอะให้เรานั้นได้รักษาต้นวาสนาตรงนี้ ทุกวันนี้ผู้น้อยกลัวอยู่สิ่งเดียวผู้น้อยไม่ได้กลัวว่าจะไม่มีเงินไม่ได้กลัวว่าไม่มีใครรักแต่ผู้น้อยกลัวอย่างเดียวกลัววันที่ไม่มีแม่อยู่ตรงนี้ ฉะนั้นวันนี้ทุกคนน่ะใครที่ยังมีแม่มีพ่ออยู่ ให้เรานั้นกลับไปทำหน้าที่ ลูกให้สมบูรณ์ แม้จะถามว่า แม่ แม่กินข้าวยัง แม่แม่มีตังค์ใช้ไหม แม่แม่สบายดีหรือเปล่าแค่นี้แหละหัวอกแม่นั้นน่ะก็ปิติยินดีแล้วเพราะผู้น้อยก็คือหนึ่งคนที่เป็นแม่ถ้ามีลูกถามเราแบบนี้เราก็คงรู้สึกดีใจ เราไม่ได้ต้องการเงินจากลูกเลยแค่คำพูดสักคำหนึ่งแม่เหนื่อยไหม แม่สบายดีหรือเปล่า แค่นั้นเองหัวอกของพ่อแม่ บุญคุณที่รักและคิดถึงตลอดกาลความรักของพ่อแม่ไม่ได้เปลี่ยนไปตามกาลเวลาความรักของหนุ่มสาวแรกๆรักกันอะไรมันก็ดีแต่ความรักของหนุ่มสาวมันมีวันเปลี่ยนแปลงวันนี้เขารักเราปานจะขาดใจ ดิ้นแต่สามปีห้าปีข้างหน้าเขาอาจจะไปรักคนอื่นก็ได้ความรักของหนุ่มสาวมันยังมีวันเปลี่ยนแปลงแต่ความรักของพ่อแม่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย ลูกอายุเจ็ดสิบแม่อายุเก้าสิบ คนที่เป็นแม่ที่อายุเก้าสิบก็ยังอดเป็นห่วงลูกอายุเจ็ดสิบอยู่ตลอดเวลา แม่ไม่เคยหยุดรักและคิดถึงลูกเลย ความรักของแม่เปรียบเสมือนสายน้ำที่ไหลไม่มีวันหยุดแต่ความรักของลูกเปรียบเสมือนลมผ่านแค่วูบเดียว มีแม่คนหนึ่ง ได้ยินว่าลูกตัวเองเกิดอุบัติเหตุก็ได้ช็อกหัวใจวายตายกระทันหันทั้งที่ยังไม่รู้เลยว่าลูกตัวเองอ่ะรอดหรือไม่รอดแต่หัวใจแม่มันแตกสลายแล้ว นั่นคือความรักของพ่อแม่ เราจะเห็นว่า พ่อแม่เห็นเราสำคัญเสมอ แล้วพวกเราล่ะคิดถึงพ่อแม่ตอนไหน ผู้น้อยคนหนึ่ง ที่คิดถึงพ่อแม่ตอนไม่มีตังค์ คิดถึงพ่อแม่ตอนมีปัญหา คิดถึงพ่อแม่ตอนเจ็บป่วย แต่เวลามีความสุขเวลามีตังค์ไม่เคยนึกถึงพ่อแม่ นั่นคือผู้น้อยเมื่อในอดีตเมื่อก่อน ตอนที่เราทุกข์เรามีปัญหา มีวันหนึ่งผู้น้อยได้โพสต์เฟซบุ๊กเมื่อหลายปีก่อนผู้น้อยมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัว แม่เปิดเฟซบุ๊กไปดูแม่เห็นแม่เห็นว่าเราโพสต์เหมือนเรามีปัญหาแม่โทรมาหาผู้น้อยตอนนั้นผู้น้อยอยู่ดำเนิน แม่ถามว่าเป็นยังไง เป็นอะไรหรือเปล่าทั้งที่ทั้งที่ในใจเราอ่ะมันเป็นเพราะเราทุกข์อยู่ แม่พูดมาคำหนึ่งว่าไม่ไหวกลับบ้านนะลูก ไม่ไหวกลับบ้านนะลูก ความรักและเป็นห่วงลูกต่อให้ลูกจะออกไปมีครอบครัวต่อให้ลูกจะอายุเท่าไหร่แต่ความรักของแม่ที่มันไม่เคยเปลี่ยนแปลงจริงๆแม่ไม่เคยที่จะ ซ้ำเติมกับทุกปัญหาของเราที่เราหามาให้ แม่คอยช่วยคอยแก้ไข คอยปกป้อง คอยแก้ปัญหาให้เราตลอด คำพูดเหล่านี้ เราเคยพูดกับแม่เราไหม แม่ แม่เหนื่อยไหม แม่ แม่มีอะไรกินหรือเปล่า แม่ แม่มีตังค์ใช้ไหม แม่ หนูรักแม่นะ เราเคยพูดกล้าพูดกับแม่กับพ่อเราไหม ทั้งที่มันเป็นคำพูดที่ดีแต่บางคนอายบางคนไม่กล้าที่จะพูดกับ พ่อแม่แบบนี้ ใครบ้างที่เคย ทำกับพ่อแม่แบบนี้ มีอคติกับพ่อแม่ตัวเอง เพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงดูเรามา ไม่รักหรอกจะให้รักอะไรพ่อแม่มันไม่เคยดูแลเรามาเราไม่กตัญญูกับมันหรอกใครบ้างเคยมีอคติแบบนี้ ขอให้เรารู้เอาไว้ว่าวันนี้เรามีกายครบสามสิบสองมีโอกาสได้มานั่งตรงนี้ก็ไม่รู้ที่จะทดแทนบุญคุณนั้นได้หมดอย่างไร ใครบ้างที่ชอบสร้างปัญหาให้พ่อแม่ ใครบ้างที่เคยละเลยกับการเลี้ยงดูพ่อแม่ วันนี้ให้เรารีบกลับตัวกลับใจสักหน่อยถ้าเราทำดีอยู่แล้วก็ให้เราทำต่อไปแต่ถ้าเราไม่เคยทำในสิ่งที่ผู้น้อยพูดก็ให้เรานั้นรีบกลับตัวกลับใจสมัยวันนี้เรายังมีโอกาสยังมีลมหายใจวันนี้เราไม่ได้อยู่ใน เราไม่ได้อยู่ในการเราไม่ได้อยู่ในแผ่นดินไหวที่วันที่ยี่สิบแปดที่ไม่มีโอกาสได้กลับตัวกลับใจแล้วคนที่อยู่ใต้ตึกนั้น วันนี้เรายังมีลมหายใจเรายังมีโอกาสให้เรารีบกลับตัวกลับใจเปลี่ยนแปลงตัวเองสมัยเวลาการเวลาคับขัน วันนี้เราจะมาล้อเล่นกับเวลาไม่ได้เพราะความตายเราเดินเข้าหาความตายทุกวินาทีนาฬิกาหมดเรายังเปลี่ยนผ่านแต่นาฬิกาชีวิตของเราหมดน่ะ มันไม่มีโอกาสแล้ว เรามาสำรวจนะคะ ความกตัญญู มีไหมไม่เลี้ยงดูบิดามารดาไม่เหลียวแล มีไหมเลี้ยงดูบิดามารดาแบบไม่เต็มใจ มีไหมคิดทิ้งขว้างให้บิดามารดาตายเร็วๆหวังเพื่อจะเอาสมบัติ มีไหม เลี้ยงดูบิดามารดาอย่างอนาถา มีไหมพี่น้องทะเลาะกันสร้างความเสียใจ สร้างความทำร้ายจิตใจของพ่อแม่มีไหมเราลองสำรวจถ้ามีให้เรารีบเปลี่ยนแปลงตัวเองสมัยวันนี้นะคะความสมบูรณ์ที่สุดของความกตัญญูมันมีอยู่ สี่ระดับกตัญญูที่หนึ่งก็คืออาศัยวัตถุเลี้ยงดูบิดามารดาจนถึงที่สุดทำให้บิดามารดานั้น ไม่ขัดสนการกินเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆเลี้ยงดูบิดามารดาให้กินอิ่มนอนหลับ กตัญญูที่สองกตัญญูระดับกลางก็คือคอยตามทำให้พ่อแม่มีความสุขให้พ่อแม่พอใจ กตัญญูที่สามกตัญญูระดับใหญ่อาศัยการปฏิบัติดีทำให้บิดามารดามีชื่อเสียงสร้างหน้า สร้างชื่อเสียงให้กับวงตระกูล ทำให้พ่อแม่ภูมิใจ ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้พ่อแม่เป็นลูกก็เป็นลูกที่ดีนั่นคือการกตัญญูระดับใหญ่ แต่สามกตัญญูที่ผู้น้อยพูดมันเป็นกตัญญูที่ ยังไม่ใช่กตัญญูที่สูงสุด กตัญญูสุดท้ายคือกตัญญูที่สูงสุดก็คืออาศัยคุณธรรมฉุดช่วยพ่อแม่วันนี้เรารู้ธรรมการกตัญญูที่สูงที่สุดก็คือให้เรานั้นฉุดช่วยบิดามารดาของเรา วันนี้เราตั้งใจบำเพ็ญปฏิบัติธรรมทำเป็นตัวแทนของลูกหลานกตัญญูหนึ่งคนก็หนึ่งบรรพชน วันนี้เราบำเพ็ญปฏิบัติธรรม ฉุดช่วยตัวเอง จนสำเร็จเราสามารถนำพาได้ถึงเจ็ดบรรพชนเก้าอนุชน วันนี้เราพาพ่อแม่มารับธรรมะให้พ่อแม่ได้รู้ตื่นรู้แจ้งในหนทางธรรมนั่นคือการกตัญญูที่สูงสุด แค่เลี้ยงดูให้ความสบายให้พ่อแม่สบายใจ ให้พ่อแม่กินดีอยู่ดีมีที่นอนดีๆมีบ้านหลังใหญ่ๆมีเงินทองเยอะแยะยังไม่ใช่กตัญญูที่สูงสุด กตัญญูที่สูงสุดคือตัวเองนั้นบำเพ็ญปฏิบัติธรรม ฉุดช่วยตัวเองฉุดช่วยพ่อแม่นั่นคือการกตัญญูที่สูงสุดนั่นเอง มีลูกดีไม่เท่ากับมีลูกที่กตัญญู มีลูกที่กตัญญูไม่เท่ากับมีลูกที่บำเพ็ญปฏิบัติธรรม บางคนทำหน้าที่กตัญญูก็คือให้พ่อแม่กินอยู่ดีหาที่หลับที่นอนให้ใส่เสื้อผ้าดีๆแพงๆพาพ่อแม่กินอาหารหรูๆนั่นก็คือกตัญญูทำหน้าที่ลูกที่ดีแต่ลูกที่ดี ยังไม่เท่ากับลูกที่บำเพ็ญปฏิบัติธรรม นั่นคือลูกที่กตัญญู นั่นคือการกตัญญูที่สูงสุดผู้น้อยมาเจอธรรมะผู้น้อยจึงรู้ว่าวันนี้ ธรรมะนี้มันทำให้เรารู้ถึงความกตัญญูสูงสุด ผู้น้อยจึง ตั้งใจ บำเพ็ญธรรมในระยะเวลา ยี่สิบสอง ปีตั้งแต่พศสี่สิบห้า โดนการทดสอบบ้างล้มบ้างอะไรบ้างแต่ผู้น้อยก็ไม่เคยหยุดหรือคิดที่จะเลิกบำเพ็ญเลย แล้ววันนี้ผู้น้อยก็ยิ่ง ตั้งใจบำเพ็ญเพราะเรามีความรู้สึกว่าวันนี้เราคือลูกที่ไม่เคยกตัญญูแต่ตอนนี้เราได้มารู้หนทางที่จะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่แล้วเราก็ทำให้มันเต็มที่เพราะหนึ่งชีวิตเกิดมามันไม่เสียชาติเกิดที่วันนี้ผู้น้อยได้เกิดมามีกายสังขาร ฉะนั้นวันนี้ปณิธานของผู้น้อยคือชุดช่วยพ่อ วันนี้รอสิบแปดปี รอโปรดพ่อให้รับธรรมจนพ่อรับธรรมจนทุกวันนี้พ่อตื่นแจ้งเดินอยู่ในหนทางธรรมผู้น้อยก็ตายตาหลับเพราะผู้น้อยไม่ต้องชุดช่วยแม่เพราะแม่ เขาบำเพ็ญอยู่แล้ว ฉะนั้นสิ่งที่ผู้น้อยทำได้ก็คือตั้งใจ บำเพ็ญปฏิบัติธรรมชุดช่วยตัวเองให้ได้มากที่สุดผลออกมายังไง ก็แล้วแต่แต่ทำให้มันดีที่สุดจะได้ไม่ต้องมาถึงเวลามาเคาะโลงบอกแม่ว่าแม่ หนูทำในสิ่งที่แม่อยากให้ทำแล้วนะ ไม่ต้องรอทุกวันนี้ผู้น้อยบอกเลยว่าผู้น้อยตายก็ภูมิใจไม่เสียใจ เพราะเราได้ทำในสิ่งที่เราตั้งใจและเราได้กำลังทำหน้าที่กตัญญูให้ถึงที่สุดแล้วจะที่สุดสำหรับไหนก็ไม่รู้แต่ทำให้เต็มที่และจะทำไปจนตาย จนลมหายใจสุดท้ายนั่นคือปณิธานของผู้น้อย นะคะวันนี้ก็ มา พูดถึงความกตัญญู บางคำพูดอาจจะทำให้ทุกท่านไปสะทบสะเทือนจิตใจยังไงก็ขอประทานอภัยแต่อะไรก็แล้วแต่ที่ผู้น้อยนั้นได้พูดมาหนึ่งชั่วโมง ก็คืออยากให้ทุกคนนั้น ได้รู้ได้ตื่นได้กลับใจได้ตั้งใจบำเพ็ญและได้รู้ถึงความกตัญญูที่แท้จริงว่ากตัญญูที่แท้จริงคืออะไรเพราะบางคนไม่ได้มีพ่อมีแม่วันนี้เราก็ยังทำหน้าที่กตัญญูได้โดยที่เราบำเพ็ญปฏิบัติธรรมบางคนพ่อแม่ไม่ได้อยู่ให้เราไปโปรดรับธรรมแต่วันนี้เราตั้งใจปฏิบัติธรรมบรรพชนของเราพ่อแม่ของเราเจ็ดบรรพชนเก้าอนุชนก็ได้พึ่งอานิสงส์ฉะนั้นนี่จึงเป็นกตัญญูที่สูงสุดนั่นเอง นะคะ วันนี้นะคะครูน้อยก็ไม่ขอรบกวนเวลา นะคะ หากพูดไม่สมบูรณ์แบบประการใดให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนเมตตาประทานอภัย อาจารย์ชี้แนะเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ร่วมศึกษากับทุกท่านเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ